แจกเงินบัตรคนจนในเดือนกุมภาพันธ์นี้ มีกลุ่มไหนได้รับสิทธิ์บ้าง และได้รับเงินกันเท่าไหร่ คลิปนี้กวางมาสรุปให้ฟังค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะสำหรับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนกุมภาพันธ์ หกเก้า นี้ยังคงสามารถใช้สิทธิ์ได้อย่างต่อเนื่องนะคะ จนกว่าจะมีการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ และเริ่มใช้สิทธิ์นะคะ ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบใหม่ค่ะ ส่วนวงเงินสดนะคะที่จะได้รับในเดือนกุมภาพันธ์นี้ไม่ได้รับทุกคนนะคะ จะได้รับเพียงกลุ่มเดียวเท่านั้นค่ะ นั่นก็คือจะมีการโอนจ่ายในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำหรับกลุ่มผู้พิการนะคะที่ได้รับสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และมีการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนเรียบร้อยแล้วเท่านั้นค่ะ ซึ่งวงเงินที่ท่านจะได้รับนะคะ
จำนวน สองร้อย บาทค่ะ
สามารถถอนเป็นเงินสดออกมาใช้จ่ายได้ค่ะ ส่วนวงเงินอื่นนะคะ ที่จะมีการเพิ่มให้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนี้ยังไม่มีการเพิ่มสิทธิ์เพิ่มวงเงินของผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ณปัจจุบันค่ะ
ขณะ
ส่วนการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะ จะมีการเปิดลงทะเบียนได้ค่ะ คาดว่าจะอยู่ประมาณช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ค่ะทางคุณรวรนแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังก็ยืนยันชัดเจนนะคะ
ซึ่ง
ไม่ว่าพรรคไหนจะได้เข้ามาเป็นรัฐบาลก็ตามค่ะ จะมีการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่อย่างแน่นอนค่ะ โดยจะมีการนำเรื่องเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี หลังจากที่มีการจัดตั้งรัฐบาลเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่างช้าที่สุดนะคะ ก็จะอยู่ในช่วงประมาณกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึงจะสามารถเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบใหม่ได้ค่ะ สรุปนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ยังไม่มีการเพิ่มสิทธิ์เพิ่มวงเงินของผู้ที่ถือสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ณปัจจุบันท่านยังคงได้รับสิทธิ์เท่าเดิมค่ะ